大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กลับมา React Vlog กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบอกว่าในคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมชอบมาก ๆ ในรายการเลยนะครับ ถ้าให้บอกว่าใน list สิบเอ็ด คนที่ผมอยากให้เดบิวต์ในรายการช่วงในปีนี้ต้องบอกว่าน้องคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมอยากให้เข้า สิบเอ็ด คนมาก ๆ เลย นั่นก็คือน้อง Wu Yuheng ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นหนูน้อยน่ารักที่แบบชอบมากๆตกหลุมรักมาตั้งแต่ stage หนึ่งในเพลง Girl แล้วอะซึ่งในครั้งนี้นะครับ vlog ของอีเหิงเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสไตล์แบบฮิปฮอป guy นะ ถ้าใครอยากเห็นลุคใหม่ของอีเหิงจากแบ๊วๆน่ารักน่ารักเนี่ยไปเป็นแบบฮิปฮอป cool ๆอะต้องติดตามคลิป vlog นี้ไปพร้อมกับผมเลยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่ากับคลิป vlog ของ Wu Yuheng ครับอืมโอ้มาถึงก็น่ารักเลยอะคือเราแพ้รอยยิ้มของอีเหิงมากๆเลยนะเอาจริง
Hello，大家好，我是 Wu Yuheng，这是我最新一期的大岛日记。
ๆอันนี้น่าจะเป็น vlog ที่สามแล้วป่ะของอีเหิง
我想给大家在这一期展示一下我比较酷的一面。
อืม
<laughs> 我就觉得 rapper 特别酷，所以呢，
แรปเปอร์
呃，我就要去找我的朋友 A K 去学习一下rap，
ใช่ใช่ต้องไปหา เอเคต้องไปหาเอ เค
看一下我是不是在这方面有一些天分。嗯，
โอ้แต่น้องแบบแอบขอบตาดำนะนอนดึกแน่เลยอะ
你看到 A K 了吗？找他干嘛？给他展示一下酷盖的一面。酷的人才不会留这么多的刘海。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หลินโม่ลากอะไรอยู่ปะเนี่ย
你自己来，我又不酷。走了。天哪，这个
โอ้
什么呀？我觉得他有一点可能说对了，酷一点的人可能不太需要刘海，所以我决定去找一个人帮我去搞一下发型，成为一个酷盖。
<laughs> หลินโม่ อ่า ใครใครใคร
欢迎光临
โอ้บูไฮ
风雨的理发店。其实我也不太会，
我也不太会。
อื
你
不太会。
ม
头发的时候，哦，没有没有没有，你看你又不相信我了。
相信，相信，相信。
你看，我觉得他的头发就是前面可能需要，前面可能需要干嘛？
โอ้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  ยังยัง
干嘛？碰到你碰到你啊！
今天就是酷，就是。
做一个酷炫的发型。
อ๋อ
我有点想要一个镜子。
คือทำผมคล้ายๆกับของเอเคป่ะที่
相信我，我再问你三秒。
เอ เค ชอบทำอ่ะ
哎，你说他们是怎么把发根弹起来的？
อ่ะทำเป็นปะเนี่ยวูไฮอ่ะ
你先让我看，
看一下吧。
你让它稍微支棱一点，快快快，再修改一下。
อ่ะอ่ะไม่พอใจไม่พอใจ
其实这种感觉其实是我最擅长的，就是那种感觉把这个，嗯，你看，哎，我就说帅的人就是什么发型都可以驾驭。
嗯，不是，你让我看一下，这应该是个生发的产品。
อ่า
不用，现在是你满意的作品了吗？
每一个作品我都是真心对待。
จะไหวไหมเนี่ย
然后你搞了一个生发产品，说这是定型喷雾。
就是我希望希望你头发越来越多嘛。好，我最满意的一个作品，也是我唯一的一个作品。将来我不会再做任何作品了，只为你做，Wu Yuheng。
อ่ะได้
好，我要去看一下。
希望我们以后还是好朋友。
嗯，
好看
พอใจยัง
啊，现在这个感觉非常好。
走吧。谢谢你，汤姆老师。
嗯，我叫托尼吧。
เราซื้อทอม
我觉得我自己做的都比较专业。嗯
อืมอืมอืม
嗯，这个发型我感觉应该还是 OK 的。嗯，A K 在哪里呀？A K 在哪里？我今天一定会向你们证明，
ได้ได้ได้
嗯，
我是一个new rap star。
อืม
我是一个嗯唱歌，
โอ้ vlog ซ้อน vlog กันอยู่
你好听，嗯，
我觉得你是 rapper。
啊，你是一个唱歌非常好听的人，你 vocal king。
โอ้โคคิง
你们看到 A K 了吗？Do I look cool
อิชิกะ
嗯，good。
like a rapper？
No no，没有 rapper 的感觉。
เอ้ยอิชิกะก็ตรงไป
外老师来了。
你觉得我看起来像 rapper 吗？
你看起来今天像个新郎，像个新郎。
เหมือนเจ้าบ่าว
好，现在有了。
เขาจะดูยังไงให้เป็นแล้วว่ามันไม่ได
Yo，他们觉得我还是少了一些 rapper 的感觉。我要想想到底是缺少了什么。
้ อืม
还有什么？
我的朋友 Patrick。
哦，我的朋友。
โอ้แพทริก
Do I look
อ่าใช่ใช่
好，现在太
ก็ต้องปรึกษาแพทริก <laughs> น่ารักเกินไป
黑眼圈，所以一个 rapper 需要有黑眼圈，
只有黑色的衣服，
อ่า
黑色的衣服，
对，很红的口红，
จริงๆอยากให้แบบ
很红的口红。
แก๊งเขาแบบมาอยู่รวมกันอะ
然后，然后然后你甩了，
แพทริกชังเทอร์
Yo, hello,
对对对，要
เย
yo, what's up, hello, yo，我好像知道我少了什么。
对对对对对，你做这个懂吗？
อืม
Yo，这里是 A K 啊 blah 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 Wu Yuheng，new rapper，new rap star in this 创造营，you know?
ดูหน้าเจหยวนดิ อินกับเพื่อนหน่อย
Come here.
黑
我
โอ้โหย
黑企鹅，
啊，就
你这个才像个黑企鹅。
但比你帅。
哦哟，张教 练，你是不是 觉得自己比较帅？
Yo, what's up, man? Come on, come on, big bike, come on.
但其 实你 就是有点帅，然后你不行。
อ่า
哟，你说我是不是rapper？
哟，我是 rapper，
อ่า
是啊。
你不是 rapper。Am I a rapper?
You not a rapper.
Three, two, one。
Yes.
张家元给了友情的想法，起码证明你俩关系好。啊，我也好像不认识他
อันนี้เป็นชุดของอามูนะ ชุดเนี้ย
很熟。
Yo, 奥斯卡。
ไปแย่งชิงอา มูมา
Yo, what's up? I'm the rapper.
โอ้ออสการ์เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
Yes.
No, I'm the professional new rapper
ไม่มีใครช่วยน้องเลย
in 创造营。
Say this. Say.
啊，Oscar, skr skr 啊，Yo，
อ่า
创造，Yeah。哦，韩江，我现在是不是看起来很像rapper？
อ่าแจงอีกคนนึง
不，你现在看着让我很无语，因为你太帅了。
ยังจำบนเวทีได้ปะที่ฮันจริงแบบ
新的 rap star。
แบบว่าตะโก นช มน้องอ่ะ
No no no, you are not a rap star, you are rap king。
Rap King
哟，我现在充满了斗志。
เนี่ยน่ารักขนาดเนี้ยจะเป็นแรปได้ไงอ่ะ
A K，我来啦！A K，A
เป้าหมายคือแบบต้องหา
K，
เอ เค ให้เจอนะ
哎呦，哇哦！
โอ
我发现好像打拳击也是一件很酷的事情。
้ เอาอีกละเปลี่ยนไปเรื่อยโอ้โอ้เออก็จริงจังมาก
Cynthia, I wanna try.
อ๋อ
Ah, you can teach me. Like.
ความจริงกับความฝันอืมโอ้ว้าวว้าว
动动
เออ
Yo，
你是可爱的人，
我不是，
但是今天啊，帅呢。
Cool。
โอ
Oh, thank you.
้ <laughs> เป็นคนแรกที่ชมน้องว่าหล่อ
哦，可爱可爱，
ปกติเป็นคนชมว่าน่ารัก
太可爱，太可爱。
可爱。
คือไอ้คือไอ้อีกแล้ว
哦哟，现在又打了一下拳击，然后我现在继续再去找 A K，我今天一定要找到。有，你们看到 A K 了吗？
อืม จะได้เจอไหมเนี่ย เอเคเนี่ย
看到吗？没有。
就在找我吗？
今天一直在找。
เจอแล้ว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 
我不会想让我说你今天打得很 hip hop，我
快，你快，你快讲，你快，你快讲，你快讲一个，
记。哎，你就打了你哎，你今天挺帅，你今天很帅。
你帮我完成一个 rap。
好，我宁愿帮你完成一个 rap，也不想说你今天 hip hop。
<laughs>
走吧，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 走吧。
哦，林默，小孩才留这样的蠢刘海。
อ่ะลินโมลินโม
我就是小孩。小孩子。
嗯，所以你今天想干什么？
新进的 rapper 有什么歌词可以操作一番的？
โอ้ทำไมหาวอย่างนั้นนะ
初学者就 Love Myself 还行，这个
ช่วยหน่อยช่วยพี่เหิงหน่อย
除了家人就是自己。多少次被人看见，多少人被，多少次被人担心。哦，要哭。上面写满了辛苦的日程们啊！
你是四是不不分吗？
มันยากอ่ะ
哦。
อ่ะต้องได้ต้องได้ อันนี้เพลงของ เอ เค ด้วยนะ
第三个宝贝，第二我妈，写到纹身处让我最爱的他，在每分每秒我都和他一起长大，茁壮成长的我是自己种出了花芽。第三个宝贝，第二我妈，从人见人骂，做到现在人见人夸，那些曾经离我远的，现在全部滚吧。
มาลุ้นน้องเหิงดีกว่าได้หรือเปล่า
曾经说过把真的却不是丑小鸭。多少次被人看轻，多少次被人忽视，多少次被人担心，多少人说我不是，多少人笑我贪心，多少人说我无耻，多少人说我做不到，现在多亏我的固执。漫漫人生路上，除了家人就是自己，走到现在不靠。现在包装翻开行李上面写满了
โอ้ เฮ้ยได้นะ
四年前到现在，晚上被子的慢跑，因为速度不断变快。在这个世界上，只选一人去爱，那天下的美女，抱歉都不是我的。 Hello，现在回归一个正常人，这是我的大脑日记，一个 rapper 小白的晋升之路。因为最近在准备舞台，我们的时间都比较的仓促，我就短短的学了大概十分钟的样子，大概体验了一下这么一个感觉。可能我们看着也不会很酷，但是也算是展示了我的另外一面吧。希望以后呢也能够就是尝试一下 rap。我很努力的学了我的第一首 rap 的作品，希望你们可以喜欢。
โอ้ จบแล้วอุ้ยสรุปว่าได้นะเนี่ย เก่งเก่งเก่ง อ่า อื ม โอ้ยน่ารัก
然后我想说的就是，我希望大家关注我的时候也要注意休息。总而言之，就是我希望你们喜欢我是一件能够让你们自己很开心的事情，真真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 都可以开心。
อืม
然后我在这里也会加油的，嗯，拜拜。
ใจเหรอ
现在是你满意的作品吗？
每一个作品我都是真心对待。
奥斯卡，斯
อ่า
斯啊！
ออสการ์คำนี้คือแบบอย่าพูดกับออสการ์นะ
多少人笑我贪心，多少人说我无耻，多少人说我做不到，现在多亏我的固执。
โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความน่ารักของอีเหิงนะครับใน vlog นี้บอกได้เลยว่ามีหลายๆคนมาออกเยอะมากนะฮะต้องบอกเลยว่าอีเหิงเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่เพื่อนเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องแพทริกชังเทอร์หรือว่าจะเป็น เอ เค นะครับก็สนิทกับอีเหิงมากๆเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวน้องเองเนี่ยจะไม่อยากให้คนอื่นชมตัวเองว่าน่ารักนะแต่แบบเห็นหน้าน้องแล้วจะไม่ให้ชมว่าน่ารักได้ยังไงอ่ะและอีกอย่างคือท่าทางนิสัยต่างๆอ่ะคือมันเขินอ้ายจริงๆมันจะอดยังไงไหวเนี่ยคือขนาดเราเองเราดูไปเรายิ้มไปตลอดเลยอะทุกครั้งที่น้องยิ้มมานี่คือเอาจริงๆมีใครไม่ยิ้มตามมั้งป่ะคือแค่เห็นน้องก็แบบโอ้โหใจละลายมากอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือแค่น้องยิ้มส่งสายตามาให้เรานิดเดียวนี่คืออ่ะโดนสะกดไปแล้วครับ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหลงรักน้องมากๆเลยเพราะน้องมันคืออ้ายขนาดนี้จะไม่ให้หลงรักได้ไงเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบความน่ารักความคืออ้ายของเหิงเหิงนะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปช่วยกันโหวตให้น้องด้วยนะน้องจะได้ติดเดบิวต์สิบเอ็ดคนสุดท้ายของช่วงในปีนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ยังไงผมขอฝากนะครับ ช่วยกันโหวตให้กับน้องๆที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ โดยเฉพาะเด็กไทยของเราทั้งสองคนนะครับ น้องแพทริกกับน้องนายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องสองคนเนี่ยตั้งใจมากๆกับเวทีนี้นะฮะ ถ้าน้องได้ติดเดบิวต์ทั้ง สิบเอ็ด คนทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆของเรานะครับ บอกได้เลยว่าเป็นความภูมิใจของชาวไทยมากๆที่จะได้มีสองคนไปร่วมเดบิวต์ใน stage ในครั้งนี้ เอาล่ะก็สำหรับคลิป vlog นี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ยังไงครั้งหน้าจะมา react vlog ของใครอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมทำ react ของน้องๆคนไหนอีกนะครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรีบมาทำให้อย่างรวดเร็วเลยนะ และถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ